เฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี ประชาราษฎร์สดุดีทุกแห่งหน ทรงปรีชาเกรียงไกรในสกล พระกมลทหารกล้าเกลิกพระนาม น้อมเทวาปกป้องสมัยให้สุขทวี พระบารมีเรืองรองก้องแดนสยาม ทรงงานเพื่อราชประชาพระไทยงาม สมพระนามราชินีศรีปวงชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยข้าราชการ อัยการ ทหาร ตำรวจ นายกเหล่ากาชาด และประสบนิกรชาวจังหวัดสมุทรสาคร